สวัสดีค่ะ พบกับช่วงแม่ส้มพาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ส้มนะคะมีเคล็ดลับ ในการปอกไข่เยี่ยวม้านะคะ มาฝากทุกคนว่ามีเคล็ดลับอะไรที่ว่าทำให้เขาปอกได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ก็คือแม่ส้มจะแกะเขานะคะในน้ำนะคะ นี่เลยนำเขาลงต้ม แล้วก็จะ ตีเขานะคะ เหมือนเวลาเราปอก ไข่ต้มทั่วๆไปอะค่ะ นี่ค่ะ จะทำให้เขาแกะง่ายขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ จะทำให้ตัวเปลือกเขาอะมันไม่ติดตัวเนื้อเขา เพราะเนื้อเขาค่อนข้างจะบอบบางมากเลยนะคะ ทุกคน เนี่ยถ้าเราแกะในน้ำนะคะ จะสามารถแกะได้ไว แล้วก็ทำให้ตัวเปลือกข้างนอกเขานะคะ ไม่ติดเนื้อ แล้วก็ไม่ทำให้เนื้อเขาเละด้วยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ที่บางคนอาจจะยัง ไม่คิดไม่ถึงว่า แกะในน้ำนะคะ เนี่ยง่ายมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ออกมาคือเนื้อเขาจะไม่เละเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ง่ายมาก แกะง่ายมาก แล้วก็ถ้าเราแกะในน้ำก็คือเหมือนกับว่าเราจะล้างตัวเปลือกเศษ พวกเศษเปลือกของเขานะคะ ที่เวลาเราแกะเสร็จแล้วมันจะมีเศษของเปลือกเขานะคะ ติด อันนี้คือเราแกะในน้ำปุ๊บนี่คือจะสะอาดเรียบมากเลย ไม่มีตัว เศษของเปลือกเขาติดเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ไข่เยี่ยวม้านะคะ เขาจะทำมาจากไข่เป็ดนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะผ่าให้ดูนะคะด้านใน นี่ค่ะ เยิ้มอยู่เลยค่ะ ไข่แดงของเขา นี่ค่ะ สามารถนะคะนำไป ทำเป็นยำหรือว่าผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าได้นะคะ
Wow.
ทุกคนอร่อยมากเลย ถ้าเป็นยำนะคะเนี่ยเรากินแบบเยิ้มๆอย่างนี้จะอร่อยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยๆแต่ถ้าทุกคนนะคะไม่ชอบอทาน ถ้าทุกคนไม่ชอบทานที่ว่าไข่แดงเขาเยิ้มแบบนี้นะคะ มันมีวิธีนะคะทำทำให้ตัวของไข่แดงตรงกลางของเขานะคะ สุกได้ค่ะ ก็คือนำเขานะคะลงไปต้มในน้ำร้อนค่ะ ประมาณสักห้านาทีค่ะทุกคน ต้มในน้ำร้อนประมาณสักห้านาทีแล้วเราก็เอาเขานำมาแกะปกติ จะทำให้ไข่แดงเขานะคะ ตรงกลางเขาว่าสุกขึ้นมาค่ะ แต่อันนี้คือแม่ส้มไม่ได้ต้มนะคะ คือแกะสดเลยเพราะว่าแม่ส้มชอบทานแบบนี้คือมันจะหอมและมันอร่อย แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบทานเป็นแบบว่าคือยางมะตูมเยิ้มๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือนำเขาลงไปต้มในน้ำร้อนประมาณสักห้านาทีค่ะ แล้วเราก็เอามาแกะ ได้ตามปกติ ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ หรือว่ากดติดตามให้แม่ส้มด้วยนะคะ แล้วมาดูกันว่าคลิปหน้าแม่ส้มจะมีเคล็ดลับอะไรมาฝากทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ